เรียกได้ว่าเราจะมาประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมที่อาจจะไม่ได้เดินทางไปร่วมนะครับผมซึ่งมีทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับผมที่อาจจะอยากชมภาพบรรยากาศการจัดงาน มอบรางวัลพญาสุวรรณนาคราช ใน
วันที่หนึ่ง
ปีนี้นั่นเอง
อ่า
นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น
ใช่แล้ว
รางวัลพญาสุวรรณนาคราชอวอร์ดนะครับประจำปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
รางวัลระดับชาตินะครับผม
ใช่
รางวัลเพื่อคนบันเทิงและก็สื่อมวลชนแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็รางวัลบุคคลและองค์กรแห่งปีประจำปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่หนึ่ง นะครับผมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามหกกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วนะครับซึ่งภายในงานนี้นะครับเราก็จะมีการนะครับมอบรางวัลให้ กับบุคคลนะครับที่ได้ทำคุณประโยชน์นะครับให้กับประเทศของเรานะครับมากมายเลยซึ่งนะครับเราจะแบ่งสาขาออกเป็นทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด สาขาด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้บุคคลที่จะได้รับรางวัลนะครับที่เราจะสามารถเอ่ยนามได้ในวันนี้นะครับ
ครับผม
ต่อไปครับคนนี้วัยรุ่นขวัญใจแม่ยกครับนี่นะครับคุณพิสิทธิ์สุริยนิธิถากุลครับหรือคุณเบลครับจากลิเกคณะศรรามน้ำเพชรครับสาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีใครเป็นพ่อยกแม่ยกนะครับวันนั้นห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะครับอ่ะนะครับต่อมาครับคนนี้ปีนี้ต้องยกให้เธอเช่นเดียวกันครับที่เรารู้จักกันนั่นก็คือคุณนุ่นดำดงนะนะครับคุณอนิสาพันรอดนะครับรู้สึกว่า wristband ก็จะหมดเพราะเธอเช่นเดียวกันนะนะครับมีแฟนคลับครับสั่งจองในเรื่องของ
ใช่ครับ
wristband แต่บอกก่อนว่าเรามีจำนวนจำกัดเพราะว่าที่นั่งด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครจะให้กำลังใจนะครับก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันครับน้องนุ่นครับได้ในสาขาศิลปินดีเด่นอ่าศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีนะนะครับ
ใช่ ใช่ครับคณะศรรามน้ำเพชรนั่นเองนะครับผม
อย่าพูดศรรามนะตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ต่อไปครับผมต่อไปฮะแต่คนนี้อยู่ครับคุณอาทิตย์บุญประกอบครับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับสาขาศิลปินดีเด่นแห่งปีอ่าคนนี้ก็ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณอาทิตย์บุญประกอบครับจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรสาขาศิลปินดีเด่นแห่งปีครับ
ใช่ครับ
คนนี้ครับอีกคนนึงครับคนนี้ปีนี้เราต้องมอบให้ด้วยความเต็มใจและเราอยากมอบให้นั่นก็คือคุณอโนไทยอเนกลาภหรือคุณเต๋าครับอยู่คณะศรรามน้ำเพชรเช่นเดียวกันคนนี้ศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีปีนี้ต้องมอบให้เขาเพราะเขาเป็นถือว่าเป็นตัวหลักในคณะลิเกศรรามน้ำเพชรด้วยแล้วก็รายนามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนี้คือรายนามคร่าวๆที่เราจะมอบรางวัลให้ในวันที่หนึ่งกันยายน วันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนั่นเองนะครับซึ่งนะครับท่านผอ.ฟ้าครับเป็นประธานผู้มอบรางวัลให้กับบุคคลต้นแบบถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบนะครับที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศของเราทำคุณประโยชน์นะครับให้กับบ้านเมืองของเรานั่นเองนะครับซึ่ง ท่านผอ.ฟ้าครับเป็นประธานกิตติคุณนะครับชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินนะครับที่จะมอบรางวัลให้ในวันที่หนึ่งนี้นะครับที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับซอยอารีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเอง